สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักครับ ชวนคิดชวนคุยนะครับอีกคลิปหนึ่งสั้นๆมีพี่น้องขอมานะครับ ก็ประเทศไทยเราเนี่ยไอ้เรื่อง ประดิษฐ์คำประดิษฐ์ความคิดไอ้เรื่องที่มันไม่เป็นประชาธิปไตยเรื่องที่จะหาทางลัดหรือว่าใช้คำสร้างภาพสร้างความที่ทำให้ดูเหมือนมีความชอบธรรมแล้วก็จะรวบหัวรวบหางเนี่ยมันเกิดขึ้นมาบ่อยนะครับจะแช่แข็งประเทศบ้างนะครับ จะสร้าง ปฏิวัติประชาชนด้วยมวลมหาประชาชนของพวกเขาบ้างอะไรบ้างนะครับซึ่งสิ่งทั้งหมดนี้นะครับ เป็นเรื่อง ที่น่าสนใจนะสังคมไทยชอบสร้างวาทกรรมชอบประดิษฐ์เรื่องความคิดความอ่านหรือความคิดแนวทางต่างๆถึงแม้ว่ารู้ว่าประชาชนตื่นมาแล้วนะมันจะไม่ยอมรับแล้วเนี่ยก็ยังจะฝืนทำกันต่อนะครับ กลุ่มผู้ที่เสนอคำว่ารัฐใหม่เนี่ย <laughs> ใส่กันไปเรื่อยๆเปลี่ยนคำไปเรื่อยๆนะคำว่ารัฐใหม่เนี่ยเขาจะสถาปนากันเนี่ยมีใครบ้างนะ มีนะเพื่อนนักสู้ที่อยู่ในแวดวงพวกเราเนี่ยแหละก็จะส่งข้อมูลอะไรมานะครับเขาเขียนมาได้น่าสนใจทีเดียวผมก็เลยจะชวนพี่น้องนะเข้ามาดูนิดหนึ่งว่าเขานะมองกลุ่มนี้อย่างไรบ้างนะครับเขาบอกมารู้จักผู้สถาปนารัฐใหม่ ประธานวุฒิสภาเถื่อนนายสุรชัยแซ่เลี้ยงร่วมมือกับประธานนักวิชาการปัญญาอ่อนศาสตราจารย์นายแพทย์รัชตะพนาวินนะครับประธานอธิการบดีแห่งประเทศไทยหรือทปอ.นะครับ มีมติจัดรัฐใหม่บริหารประเทศ แค่อ่านตรงนี้ยังไม่ไปถึงไหนเนี่ยพี่น้อง นะครับมันเป็นใครกันเนี่ยจะมาจัดรัฐใหม่เนี่ย นะครับอธิการบดีกับประธานวุฒิสภาเนี่ยคุณมีตัวแทนและเป็นตัวแทนของใครนะครับเอาละมาดูผลงานบริหารของนายรัชตะนะครับ ผลงานของไม่ใช่บริหารผลงานของนี่แหละ นายรัชตะแล้วก็บริวารเขานะครับ นะพวกนี้นะเคยมีอะไรบ้างหนึ่งผลประโยชน์ต่างตอบแทนให้กับพวกพ้องเผด็จการ โดยนายรัชตะขึ้นมาเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลโดยการผลักดันของนายแพทย์อรรถสิทธิ์เวชชาชีวะนามสกุลคุ้นนะครับพ่อของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะผู้ต้องหาบงการสังหารหมู่ประชาชนในปี 2553 นะครับขึ้นมาเป็นเนี่ยนะโดยการผลักดันของนั่นแหละนะครับตระกูลเวชชาชีวะนะ อีกการหนึ่งก็คือใช้อำนาจโดยไม่ชอบนะด้วยกฎหมายตามมาตรา 157 คือใช้มหาวิทยาลัยมหิดลเป็นเครื่องมือล้มล้างประชาธิปไตยเพื่อให้พรรคประชาธิปัตย์ครองอำนาจผ่านระบบ เผด็จการระบอบเผด็จการซ่อนรูปนะครับ ใช้อำนาจในตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยในการเป็นนอมินีให้กับเผด็จการนะครับ นะ ก็โยกย้ายเงินงบประมาณแผ่นดินภาษีของประชาชนนี่แหละนะครับ ไปช่วยนะองค์กรของเผด็จการนะครับ เป้าประสงค์ก็คงจะทราบกันว่าเป็นการโค่นล้มระบอบประชาธิปไตยนะครับอันที่3ในสมคบคิดเป็นกบฏโค่นล้มประชาธิปไตยโดยใช้มหาวิทยาลัยมหิดลเป็นแหล่งวอร์รูมโค่นล้มรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยก็เพื่อผลประโยชน์ของพวกพ้องก็คือตอบสนองให้กับประชาธิปัตย์นะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ทำงานนะครับสอดคล้องรู้เห็นเป็นใจกับประชาธิปัตย์มาตลอดนะครับ แล้ว4ก็คือสร้างความเกลียดชังแล้วก็ให้ร้ายฝ่ายที่เห็นต่างใช้อำนาจและตำแหน่งอธิการบดีในการปลุกระดมคณาจารย์และเจ้าหน้าที่ในสังกัดสมคบคิดกับคณบดีที่ฝักใฝ่เผด็จการเช่นคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราช นะครับคณบดีคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์นะครับคณบดีแพทยศาสตร์รามาธิบดีเป็นต้นนะครับในการให้ร้ายป้ายสีฝ่ายประชาธิปไตยให้ข้อมูลเป็นเท็จสร้างความเกลียดชัง โดยการใช้ hate speech นะครับแล้วก็ล้างสมองนักศึกษาผ่านการเรียนการสอนการสัมมนาเมื่อมีโอกาส ถือว่าทำสิ่งเหล่านี้อย่างไร้คุณธรรมแล้วก็ไร้จรรยาบรรณหรือว่าจริยธรรมในวิชาชีพนะครับ ก็เนี่ยแก๊งนี้ไม่มีอะไรครับแก๊งประชาธิปัตย์แล้วก็อยู่ในกลุ่มเผด็จการที่ นะครับเริ่มต้นที่มหาลัยมหิดลนะครับ ก็พี่น้องนะครับออกมาพวกนี้ออกมาเนี่ยก็คงได้แต่หัวเราะแล้วก็ยิ้มนะครับก็ให้มันปรากฏตัวบันทึกเป็นประวัติศาสตร์ไว้ว่า ไอ้คนกลุ่มนี้แหละนะครับ โยงใยกับพรรคประชาธิปัตย์แล้ววันนี้จะยกตัวเองขึ้นมาเป็นนะ กลุ่มปัญญาชนกลุ่มผู้บริหารหน่วยงานระดับสูงแต่อย่าลืมไปว่านะครับคนที่เป็นอธิการบดีคนที่ดำเนินการระดับสูงนั้น เสียงของคุณก็ไม่ต่างจากภารโรงโรงเรียนคนหนึ่งเขานั่นเองเพราะนั้นอย่ามาเผยอแล้วก็คิดว่าวันนี้เนี่ยพวกคุณจะมีความชอบธรรมในการทำสิ่งเหล่านี้เราไม่ยอมนะครับ ก็ปล่อยให้มันเพ้อฝันกันไปทำกันไปถึงที่สุดมาถ้าเราไม่ยอมเราก็ต้องลุกขึ้นมาประกาศศักดาของนะเจ้าของอำนาจที่แท้จริงแล้วต้องถือว่าเจ้าของอำนาจที่มีส่วนมีสิทธิ์ในประเทศชาติเท่ากันกับบุคคลเหล่านี้นะครับก็ยังไม่อยากจะให้ราคามากแต่ว่าเอาข้อมูลที่พี่น้องเขานำเสนอมาฝากนะครับ ถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์ก็ส่งกันต่อไปก็แล้วกันนะครับนี่เป็นข้อมูลใหม่นะครับนายแพทย์รัชตะเนี่ยนะครับผูกพันกับ ทางฝั่งประชาธิปัตย์พ่อของอภิสิทธิ์เป็นคนดันขึ้นสู่ตำแหน่งแล้วก็พออยู่ในตำแหน่งแล้วก็ใช้อำนาจในตำแหน่งนั้นนะครับทำร้ายประชาธิปไตยก็จดจำบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็โอกาสหน้าก็จะมีคลิปใหม่สั้นๆอย่างนี้มาฝากพี่น้องอีกขอบคุณครับ